อันตราย อย่านำขวดน้ำทิ้งไว้ในรถขณะที่จอดรถตากแดด สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเรานะครับ ช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทย Channel วันนี้นะครับเรามีสาระดีๆมาฝากเตือนภัยใกล้ตัว สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบนำขวดน้ำไว้ในรถแล้วจอดรถตากแดดไว้นะครับ เชื่อหรือไม่ว่าการวางขวดน้ำไว้ในรถแล้วจอดรถตากแดด อาจทำให้เกิดเพลิงไหม้รถยนต์ของพวกท่านได้ ก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ ใน ตอนนี้ ก็ มีผู้โพสต์นะครับในแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้ชื่อว่า ช่างอัดเซอร์วิสเมืองตรัง ได้โพสต์คลิปวิดีโอเตือนภัยนะครับ กรณีวางขวดน้ำไว้ในรถ ปรากฏว่า มีควันขึ้นหวิดไฟลุก ซึ่งคลิปดังกล่าวนะครับมีคนเข้าไปดูเป็นจำนวนมากกว่านะครับ6 ล้านครั้ง โดยช่างอัดเซอร์วิสเมืองตรัง ผู้โพสต์คลิปดังกล่าว ได้เขียนข้อความระบุ เตือนภัยใกล้ตัว รถลูกค้าเอามาซ่อม ขวดน้ำตั้งไว้โชคดีที่ไฟไม่ลุก ขึ้นรถไปเจอพอดี ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับช่างอัดเจ้าตัวพูดว่านะครับเกือบงานเข้าครับผม เนี่ยครับ สาเหตุที่ไฟไหม้ ขวดน้ำตั้งไว้อยู่ในรถดูครับ ควันขึ้นครับโชคดีมากๆที่เข้าไปเจอก่อนที่ไฟจะลุก ช่างอัดก็ได้พูดในคลิปวิดีโอนะครับ จากนั้นนะครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน อย่างล้นหลามมากมาย ซึ่งมีการระบุ ในทางวิทยาศาสตร์ ขวดน้ำที่ใส่น้ำนั้นนะครับเปรียบเสมือนแว่นขยาย ถือเป็นจุดรวมแสงจากดวงอาทิตย์เมื่อจอดรถตากแดดไว้ทำให้เกิดการหักเหของแสง และอาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้การเกิดไฟไหม้ได้ก็จะมีปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย เช่นนะครับก็จะมีวัสดุที่ติดไฟง่ายอยู่ใกล้ๆขวดน้ำนะครับที่มุมของแสงหักไปโดนพอดีนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีความจำเป็นที่ต้องจอดรถกลางแดด ก็แนะนำคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ให้นำขวดน้ำไปเก็บไว้ในที่มิดชิดนะครับ แดดส่องไม่โดน จะได้เป็นการป้องกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องของพวกเรา ก็มีคลิปมาฝากเตือนภัยคุณผู้ชมหนึ่งคลิปนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่รับชมคลิปแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ